สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาดาวน์โหลดโปรแกรม Fritzing นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ สอง ช่องทางคือ ดาวน์โหลดแบบเสียเงินกับดาวน์โหลดแบบฟรีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพาดาวน์โหลดแบบฟรีนะครับ นะครับ search ใน Google เลยนะครับ Fritzing Free Download นะครับ มีเว็บให้เลือกมากมายนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เว็บนี้ในการดาวน์โหลดกันนะครับ กด free download แล้วก็กด download now นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าต่างเด้งนะครับ ก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้นะครับ ว่าจะให้เราเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็กดเซฟ หลังจากนั้นก็รอดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดไว้ก่อนแล้วก็จะยกเลิกตัวนี้ไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์แบบนี้นะครับ ก็กดนี่ครับ แยกไฟล์ที่นี่นะครับ แล้วก็รอสักพักครับ ครับ เมื่อแยกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ครับ นี่ครับ หลังจากเราติดตั้งโปรแกรม Fritzing เสร็จนะครับ ก็กดไฟล์นะครับ Open Empire All แล้วก็ Seven Segment นะครับ รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ ก็ได้มาเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดแบนบอร์ดนะครับ แล้วก็ไฟล์ Export นะครับ เป็นรูปเพื่อไว้ใช้นะครับ เป็นรูปแรก กด Save นะครับ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กด Save อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สองนะครับ Save อย่างเงี้ย แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับ พี ซี บี นะครับ แล้วก็กดไฟล์ Export as อ๋อ พี ซี บี Export เป็น Product นะครับ for Product นี่นะครับ แล้วก็กดสักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นโค้ดที่ใช้ในอันต่อไปนะครับ